ททท.กระตุ้นฟื้นตลาดนักท่องเที่ยวจีน กระแสบวกจากการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีน การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในช่วงวันที่ 13-17 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาได้รับกระแสบวกอย่างมากจากสื่อและประชาชนจีน ซึ่งเป็นโอกาสทองของททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในการฟื้นฟูตลาดนักท่องเที่ยวจีนที่เคยเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูง แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงททท.ได้เตรียมแผนกระตุ้นตลาดจีนโดยมีกิจกรรมหลายอย่างซึ่งรวมถึง แคมเปญประชาสัมพันธ์ จงไท่อี้เจียซิน ผ่านคอนเทนต์ท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงวัฒนธรรมไทยจีน ชุมชน อาหาร และการแต่งกาย การจัดโปรโมชั่นตั๋วเครื่องบินและที่พักร่วมกับแพลตฟอร์มจองทัวร์ออนไลน์สำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่ม FIT การทำโปรโมชั่นแพ็กเกจท่องเที่ยวร่วมกับบริษัททัวร์จีนในเทศกาลตรุษจีน 2569 การทำแพ็กเกจเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนร่วมกับสมาคมท่องเที่ยวต่างๆ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นการเสด็จพระราชดำเนินได้รับกระแสบวกอย่างมากในโลกออนไลน์ของจีน พร้อมกับกรณีพิพาทระหว่างจีนและญี่ปุ่นททท.คาดว่านักท่องเที่ยวจีนจะหันมาเดินทางเยี่ยมไทยมากขึ้นแม้ว่าจะมีประเทศคู่แข่งในการชิงตลาดนักท่องเที่ยวจีนอย่างเวียดนาม แต่ทำไมจีนถึงเลือกไทย การเสด็จพระราชดำเนินได้รับการตอบรับเชิงบวกอย่างมาก ทั้งในด้านการสื่อสารทางภาพและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นมิตรและความเชื่อมั่นอีกทั้งการกล่าวถึงผ้าไทยและอาหารไทยในโลกออนไลน์ของจีนก็เพิ่มมากขึ้นทำให้มุมมองเชิงบวกต่อประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น และนี่คือสิ่งที่เราควรจะทราบ การเสด็จพระราชดำเนินได้สร้างกระแสบวกให้กับตลาดนักท่องเที่ยวจีน แต่ก็ยังมีปัจจัยอื่นๆ ที่อาจส่งผลต่อการเดินทางของนักท่องเที่ยวจีน เช่นการปรับเปลี่ยนแผนทัวร์และการเดินทางหนีหนาวของชาวจีน ซึ่งททท.กำลังเตรียมต้อนรับกลุ่มนี้ด้วยการปรับราคาตั๋วเครื่องบินและแผนการท่องเที่ยว คุณคิดว่ากระแสบวกนี้จะส่งผลต่อตลาดนักท่องเที่ยวไทยอย่างไร ความเป็นมิตรและความเชื่อมั่นที่สร้างขึ้นจากการเสด็จพระราชดำเนินอาจช่วยฟื้นฟูตลาดนักท่องเที่ยวจีน แต่ก็อาจมีปัจจัยอื่นๆ ที่มีผลต่อการเดินทางคุณคิดว่าอนาคตของตลาดนักท่องเที่ยวจีนในไทยจะเป็นอย่างไร